เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ Isuzu MU-X เมื่อจะกล่าวถึงกระแสความร้อนแรงของรถยนต์อเนกประสงค์ในนาทีนี้ เห็นจะไม่มีใครเกิน Isuzu MU-X ที่มาพร้อมกับรูปโฉมที่โดนใจหลายๆ คน นอกจากนี้ทาง Isuzu ยังได้พัฒนาระบบช่วงล่างใหม่แบบคอยล์สปริงทั้ง 4 ล้อ แถมยังโดดเด่นสะดุดตาด้วยไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight เท่าที่ทีมงาน AutoThailand ลองสำรวจตัวรถคร่าวๆ ด้านหน้าจะถอดแบบมาจากตัว All New Isuzu D-Max ด้านข้างของ Isuzu MU-X ค่อนข้างจะลงตัว รวมถึงความสูงของตัวรถที่อยู่ในระดับที่ก้าวขึ้นลงค่อนข้างสะดวก ไม่สูงเกินความจำเป็น ส่วนด้านท้ายนั้นถือว่าเป็นจุดที่โดดเด่นพอสมควร จากการออกแบบเส้นสายที่ดูทันสมัย ไฟท้ายแบบใหม่ ที่ดูแล้วโดดเด่น ลงตัวกับแฝดผู้พี่ จะว่าไปแล้วถือว่าภายนอกสอบผ่านเลยครับ ส่วนเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารด้านหน้านั้น จะให้อารมณ์เดียวกันกับ All New Isuzu D-Max แต่จะเน้นตกแต่งให้ดูหรูหรากว่ากัน ส่วนเบาะนั่งในห้องโดยสารด้านหลังก็ให้ความกว้างขวางดี ส่วนในเบาะแถวที่ 3 นั้น ทางทีมงานได้ลองเข้าไปนั่งดู อยากจะบอกว่าถ้าเป็นคนร่างเล็ก หรือเด็กก็สามารถให้ความสะดวกสบายดี แต่ถ้ามีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ และต้องโดยสารในระยะทางไกลๆ ไม่น่าจะเหมาะสม เรียกว่าเบาะแถวที่ 3 น่าจะมีไว้ใช้งานกันแบบชั่วคราว หรือไว้พับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสิ่งของ สำหรับ Isuzu MU-X ตัวที่เราทดสอบนี้เป็นรุ่นท็อปของตัวขับ 2 ที่มาพร้อมขุมพลัง Isuzu 3.0 DDI VGS Turbo 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร จุดเด่นที่ทาง Isuzu ภูมิใจนำเสนอในรุ่นนี้ได้แก่ ระบบช่วงล่างแบบคอยล์สปริงทั้ง 4 ล้อ ด้านหลังเป็นแบบ 5 ลิงก์ที่มาพร้อมระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ บวกกับระบบความปลอดภัยและระบบช่วยการขับขี่อีกหลายตัว ที่มีมาให้แบบครบครัน ช่วงทดสอบ Isuzu MU-X กับทีมงาน AutoThailand เริ่มต้นการทดสอบด้วยทีมงาน AutoThailand ขอเป็นผู้นั่งโดยสารก่อน โดยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้สัมผัสกับสมรรถนะของ Isuzu MU-X เส้นทางที่เราใช้จึงไม่ไกลมากนัก และเป็นเส้นทางที่เราคุ้นชินทำให้เรารู้สภาพเส้นทางและเลือกเส้นทางในการทดสอบสมรรถนะได้ ในการนั่งเป็นผู้โดยสารนั้นถือว่าช่วงล่างแบบใหม่ 5 ลิงก์ของ Isuzu MU-X ก็สามารถซับแรงกระแทกจากพื้นผิวที่ไม่เรียบ การโยนตัวก็น้อยกว่า เรียกว่าให้ความรู้สึกนุ่มกว่าช่วงล่างเดิมๆชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันถ้านำไปเปรียบเทียบกับพวกรถกระบะดัดแปลงด้วยกัน ก็ถือว่า Isuzu MU-X ยังให้ความนุ่มนวลกว่า แต่ขอย้ำว่าอย่านำไปเปรียบเทียบกับพวกรถยนต์นั่งทั่วไป เพราะก็ยังถือว่ามีความกระด้างอยู่เล็กน้อย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งในห้องโดยสารก็คือ ระบบปรับอากาศที่สามารถส่งถ่ายความเย็นผ่านช่องแอร์ทั้ง 3 ตอน หลังจากนั้นทีมงาน AutoThailand จึงเปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่บ้าง ก้าวขึ้นนั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่ ก็สัมผัสถึงความสุขสบายจากเบาะหนังแท้ปรับด้วยไฟฟ้า ออกตัวก็ให้ความรู้สึกไม่แตกต่างอะไรมากนักจาก All New Isuzu D-Max แต่จะรู้สึกหนืดๆสักหน่อยจากน้ำหนักตัวถังที่มากกว่า แต่เมื่อความเร็วลอยตัวแล้วก็สามารถเรียกพละกำลังได้ค่อนข้างทันใจ เรื่องการบังคับควบคุมพวงมาลัยเรียกว่าเบาสบายขับขี่ง่าย จะรู้สึกเบากว่าคู่แฝดเล็กน้อย ส่วนในด้านทัศนวิสัยในการมองเห็นถือว่าชัดเจนอยู่แล้วในรถที่มีตัวถังค่อนข้างสูงแบบนี้สำหรับข้อติที่น่าจะปรับก็คือในส่วนของภายในห้องโดยสาร ทีมงานคิดว่าจริงๆแล้วน่าจะมีการออกแบบให้แตกต่างจากรูปแบบพื้นฐานในตัวกระบะ เพราะว่าราคาค่าตัวก็แพงกว่า แต่ตรงนี้เป็นด้วยกันทุกค่ายครับและออปชั่นบางตัว อาทิระบบ cruise control ซึ่งในความคิดแล้วน่าจะมีมาในรถราคาระดับนี้ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Isuzu MU-X เป็นรถอเนกประสงค์ที่ถือว่าออกแบบภายนอกได้ค่อนข้างลงตัว ตรงใจหลายๆคน สมรรถนะของระบบช่วงล่างที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมา ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ บางความรู้สึกอาจต้องสัมผัสเอง แนะนำให้ไปทดลองขับตัวจริง Isuzu MU-X รับรองว่าคุณจะได้คำตอบในใจว่าใช่หรือไม่กับความต้องการของคุณ